ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจเห็นพี่น้องเรามากันเยอะนะเดี๋ยวให้เจ้าภาพฝ่ายผู้ชายเรานั้นได้ บอกความในใจสักเล็กน้อยอ่ะเชิญนะครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณแขกที่ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสุภาพบุรุษเรานะ จะพูดไม่ค่อยมากนะ เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับ อยากจะฟังเจ้าภาพฝ่าย สุภาพสตรีไหม ถ้าอยากจะฟังขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง โอ้โห แสดงว่าอยากฟังมากนะ วันนี้เจ้าภาพฝ่ายผู้หญิงนั่นก็ ดีอกและดีใจที่เห็นบรรดาพี่น้องและแขกผู้มีเกียรตินั้นมากันมากมายเดี๋ยวจะให้ เจ้าภาพฝ่าย ฝ่ายหญิงนะครับได้กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและท่านที่เคารพนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ หากขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พูดน้อย แต่มีใจความมากนะครับท่านี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าภาพทั้งสองนะครับ